Zombie Apocalypse.
เอาละครับก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาวเกมซัมเมอร์ทุกคนด้วยนะครับผมกับผมนาย Pop Xman ตอนนี้ผมก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game วู้ฮู้ <laughs> ก็กลับเข้ามาอีกแล้วนะ <laughs> วันนี้มาบ่อยจะจัดนะเพราะว่าผมว่างไงอ่าไม่ได้วันนี้ผมจะปล่อยให้ลีกหลุดลอยไปไม่ได้นะครับเราจะต้องต่อสู้กันแบบโอ้โห เรียกว่าถึงพริกถึงขิงถึงถึงอะไรอะ <laughs> ต้องถึงที่ขั้นสูงสุดนะครับถึงขั้นสุดกันเลยทีเดียวนะครับไม่งั้นจะไม่ได้ตัวนี้ไปครอบครองนะครับ megalodon นะครับอ่ะขอเก็บตังค์ซะหน่อยเพิ่งจะเข้ามานะครับโอเคฟึบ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 อ่ะผมก็ยังเหลือแพ็กการแข่งขันอยู่อีกหนึ่งแพ็คนะครับก็ต้องเดือดกันซะหน่อยแพ็คนี้ <laughs> ไม่ได้เราจะปล่อยให้หลุดลอยไปไม่ได้เพราะว่าเราก็มีโอกาสที่จะได้วิบวับนะครับไปะ ก็เป็นแพ็คอาอะไรอะ Silver Shark นะครับมา ใช่ไหมอันน่าจะอ่านอย่างเงี้ยนะ <laughs> อ่ะลุยสามยกนะครับโอ้โหยังไม่ฟื้นดีเลยแต่ว่าผมว่าแค่นี้ก็น่าจะสู้ได้แล้วนะ <laughs> ไม่อยากทำลายโลกจะบอกให้ก็จะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็โอ้โหเสี่ยงจะจัดเลยนะ <laughs> อะไรของกูเอาตัวนี้ไปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอาตัว นี้ไปเก็บให้หมดโอเคก็น่าจะ ไหวแล้วแหละไม่น่ายากเท่าไหร่นะครับลุย สามแสนเองนะครับเหมือนเขาอยากจะให้การ์ดเรา <laughs> ฝั่งนั้นเป็นพี่เม็กหมดเลยฝั่งนี้เป็นธาตุกระดองหมดเลยอ่าป้องกันหนึ่งไว้ก่อนมาเลย <laughs> megalodon เราไปเจอกันสักหน่อยนะ ขอความกรุณาด้วยเหมือนพวกญี่ปุ่นนะ <laughs> อ่าตาตาหน้ามันมีสี่นะผมจะทำงี้นะครับ เฮ้ยป้องกันสองพี่เม็กก็ไม่บอกมาโดเอ้ย ตายจะจัด <laughs> โดนโจมตีเออไม่ไปเอาแล้ว stack ครบแล้วเจ๋วจำสุดๆต้องขอบใจพี่เม็กมาก <laughs> ป้องกันสองอย่างเว้ยโอ้พี่เม็กก็กลัวโดนส่วนว่ะ เอาแล้วครับตามองตาใส่ตาก็จ้องมองกัน <laughs> โอเคพี่เม็กก็ยังไม่กล้าโจมตีอ่ะผมก็เก็บ stack ไปเรื่อยนะครับแล้วก็ป้องกันเอาไว้โอเคอุ้ยป้องกันสามว่ะทีนี้มีอ้าวมีสี่เท่ากันเตรียมตัวตายได้พี่เม็ก อ้าว ตายแล้วพี่เม็กไม่ทำอะไรเลย <laughs> ผมก็เก็บไปเรื่อยนะครับเรียก stack มันนะครับให้มันโจมตียังไงมันต้องโจมตีโอ้ยป้องกันสี่มาบวัดฟ้าบททนกันก็ได้พี่เม็ก มาเลย ไม่โจมตีด้วยอ่ะ เจ๋วจำสุดๆ <laughs> อ่าสามก็แล้วกันนะมีห้า ตาเนี้ยเอาตาเนี้ยพี่เม็กโจมตีแน่ผมเดานะพอเข้าตาที่สามแล้วนะครับบอทมันต้องโจมตีเราอย่างแน่นอน <laughs> นั่นไงโจมตีจริงๆด้วยอัสซัมยังอยู่รอด โจมตีคืนโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่โจมตีห้า โจมตีหกไปเลยแล้วก็อ่าเหลือไว้หนึ่ง <laughs> ตายซะพี่เม็กอย่าอยู่เลยงับงับงับ แล้วเราไปเล่นอย่างนี้ซะแล้ว stack ก็หมดไปชิบหายแล้วตัวนี้มีต้องแปดร้อยนะตัวหลังมีเป็นพันแล้วอย่างนี้จะไหวไหมเนี่ย <laughs> แต่ยังไงก็ปราบได้ตัวโอ้ยโจมตีสามเลยเหรอเออ มันเหลือหนึ่งเองว่ะ โอเค มันเหลือหนึ่งใช่ไหมแต่ผมต้องโจมตีมันยันสามเลยนะ บ้าบ้าจะจัดเลยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามนะครับแล้วก็โจมตีสี่เพราะมันเหลือหนึ่งโอเคมา ตายซะอย่าอยู่เลยพี่แม็กอุ้ยมันเก็บไว้ตัวหลังด้วยอ่ะเออตายไปอีกตัว <laughs> อุ้ยสามร้อยสองเลยเหรอ มีห้าชิบหายแล้วอุ้ยแต่มันมีแค่พันสามสิบเก้านะไม่น่ากลัวนะโจมตีสามนะครับ <laughs> ต้องขอบอกพี่เม็กเลยว่า ฉันชนะแล้วพี่เม็ก อย่าโกรธกันเลยไปสู่สุคติซะพี่เม็กแล้วส่งการ์ดของนายมา งับ เรียบร้อยถือว่าการคำนวณยังไม่ผิดพลาดนะครับโอเค <laughs> ยังอยู่ใน skill ที่สามารถควบคุมได้อยู่นะครับโอ้ ซะหน่อย ผู้ชนะต้องหมุนสักนิดนึงโอเค หูได้สี่สิบเองอะทำไมได้น้อยจัดๆอย่างเงี้ยโอเคอุ๊ย พี่เม็กอีกแล้ว ฝูงฉลามมฤตยูดำ <laughs> มีแต่พี่เม็กอย่างเดียวเลยอ่ะเออผมจะเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ชักจะรู้แล้วไงเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง สี่ร้อยฝ่าเลยเหรอ เยอะเหมือนกันนะเนี่ยไหนดูนี่มีกระดองที่แบบว่ามีเลือดเยอะไหมไม่มีเลย <laughs> เรียกว่าเอาไปก็ไปตายจะจัดนะครับโอ้โหตายแล้วเราใช้กระดองไปตัวหนึ่งแล้ว เออ ไม่ได้แล้วสงสัยจะต้องใช้พวกนี้แล้ว <laughs> เอาตัวนั้นไปตัวหนึ่งนะแล้วก็เอาตัวนี้ไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เอากระดองไปตัวหนึ่งเออเพราะสามยกเองเอาไปลองยังไงก็ชนะแน่ๆลุย โอเค <laughs> เก็บ stack ได้อย่างแน่นอนไม่ต้องกลัวอ่าทำอย่างนี้นะครับโอเคยังไงก็โจมตีไม่ถึงพันหนึ่งนะครับเป็นการเก็บ stack ที่รวดเร็วที่สุดในโลกนี้ <laughs> เอ้ยโจมตีสองถึงพันหนึ่งไหมเนี่ยไม่ถึงนะครับโอเค แชป แล้วก็ป้องกันหนึ่งสองแล้วเหลือไว้หนึ่งโอเคตาหน้าเราก็จะมีสี่แล้ว <laughs> เร็วจะจัดเรียกว่าเป็นการเก็บ stack แบบสมบูรณ์แบบโอเค <laughs> ตาหน้าแกจะมีเท่าไหร่ฉันก็ไม่กลัวหรอกพี่เม็ก เตรียมตัวเตรียมใจตายได้เลย เดี๋ยวฉันจะให้ลูกน้องฉันมาจัดการส่วนตัวฉันขอ sleep ไปก่อน <laughs> เอ้าเฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอก็ดีสิมา โอเคแต่ผมจะไม่เสี่ยงป้องกันใดๆไม่เสี่ยงแบบว่าป้องกันเยอะนะป้องกันแค่เรียก stack พี่เม็กอย่างเดียวมา โอ้โหโจมตีใส่ ต้องเอาซะหน่อยแล้ว <laughs> แล้วโจมตีสี่นี่ต้องเอาซะหน่อยละโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามพอเลยนะครับแล้วก็ป้องกันหนึ่งแล้วก็เหลือไว้ให้เพื่อนสี่โอเค ชนะพี่เม็กซะงั้นน่ะงับเฮ้ยนี่ไปแล้วหนึ่งตัวโอเคตัวนี้ประสบการณ์น้อยไงเลเวลยี่สิบสองนะครับเลยไม่ไม่รู้ถึงกลอุบายอันแยบยลของเรา <laughs> ไม่โจมตีอีก สงสัยวอนที่จะไปอีกตัวหนึ่งนะครับ <laughs> วอนจิงโฮโอเค เฮ้ยตัวนี้ป้องกันสี่เลยประสบการณ์มากกว่า <laughs> ดูซิมันจะอดทนได้แค่ไหนนะครับ อดทนไม่ไหววะ <laughs> โอเคปราบได้ตัวแล้วเนี่ย <laughs> สุดๆอะคิดดู แล้วเอาตัวที่เหลือมาทำไมวะเนี่ยโจมตีหนึ่งโจมตีสองโจมตีสามโจมตีสี่อีกแล้วโอเคแล้วก็เหลือไว้เพื่อนสี่นะครับ ตายซะอย่าอยู่เลย เงียบ ได้กัดไปสองตัวเป็นฉลามอะไรของพวกมึง <laughs> ฉลามที่ไม่คิดกัดใครเหรอโอเค อุ้ยแต่ตัวนี้ผมตายแน่มันโจมตีหนึ่งแน่ๆแล้วเก็บไว้สามโจมตีสามเลยอะ ง่ำตายโอ้โหแล้วผมเอาเต่าขนองมาทำไมวะเนี่ย <laughs> ไม่ได้ ไม่เป็นไรเอาปะการังนี่แหละเพราะเต่าขนองเดียวถ้าไม่ตายใช้บ่อยแล้วไงเอาปะการังมันก็ได้งาม ศัตรูคู่ปรับตลอดกาลของพี่เม็กนะปะการังเฮ้ยผมว่ามันน่าจะตัวไม่ใหญ่มากนะไอ้ปะการังเนี่ยแต่ว่า megalodon นี่ใหญ่แน่ๆ <laughs> โอเคเรียบร้อยชนะไปอย่างง่ายดายนะครับฟาดห่างทั้งตับไม่ตายได้ไงมันจะได้ง่ายไปแล้วมั้งเนี่ยสงสัยผมว่าเกลือแน่ๆวิบวับคงไม่ได้เอาแล้วไง <laughs> เอาโคตรโคตรเทียมฉลามโหดมาเล่นกับผมเลยทีเดียว <laughs> แล้วเราไม่มีธาตุไอ้นี่เลยชิบหายแล้วไม่มีธาตุกระดองไปรองรับมันเลย ตายจะจัดตายจะจัดโอ้โหดูดิธาตุกระดองยังบาดเจ็บล้มตายอยู่เลยตัวนี้ฟื้นแล้ววะ เฮ้ยมีต้องสี่พันเลยเหรอ สี่พันหนึ่งโอ้โหผมไม่มีตัวไหนที่แบบว่า ไม่ได้เลยอ่ะมันไม่ได้สักตัวเลยอ่ะ เดี๋ยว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  เอ่อสี่พันหนึ่งใช่ไหมตัวนี้โจมตีแค่สองร้อยเองโอ้โหบ้าจะจัดเลย สองร้อยโอ้ย ตายแล้วแล้วจะล้มมันยังไงอะเนี่ย เดี๋ยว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 อ่ะขอผมลองลองลองเล่นอะไรสนุกสนุกก่อนแล้วกัน เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เลยต้องลองเล่นอะไรสักหน่อยนะครับเอาตัวนี้ไปตัวหนึ่ง <laughs> มามีมีร้อยห้าสิบหกนี่แหละอะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ โอ้โห มันไม่น่ารอดเลยสักตัวพูดตรงๆเลยนะแล้วก็ไม่รู้อะขอให้เก็บ stack ให้ได้แปดให้ได้อะโอเค มามาลองกันเมกาชิรอน <laughs> เลเวลยี่สิบเลยอะโอ้โห พลังโจมตีโคตรบ้าบอโอเค ว่าหลอกล่อมันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อการโจมตีที่สมบูรณ์แบบของเรา โดนสิครับอย่างเงี้ยจะอยู่ได้ยังไง <laughs> เอื้อไปแล้วหนึ่งพันห้าเลยนะครับ อดทนไว้ทุกคนความสามัคคีนี่แหละจะทำให้เราชนะป้องกันหนึ่งป้องกันสองนะครับแล้วเหลือไว้หนึ่งโอเค อดทนนะไว้ยังไงเราไม่แพ้ง่ายๆมันแค่ตัวใหญ่ฝ่าเท่านั้นเองตามไม่ตายโอเค <laughs> ว่า เพื่อผองเพื่อนเราต้องทำได้ มันจะโจมตีสามหรือเปล่าต้องลุ้นให้มันโจมตีสามนะครับเราจะได้โจมตีเข้าแปดนะครับโอเค อย่างนี้ต้องมีลุ้นมาวัดกัน <laughs> อืมเป็นสี่ร้อยนะครับโอเคตายซะเถอะไอ้เมกาชิลอนอย่าอยู่เลย กัดมัน เห็นว่าฉันตัวเล็กฝ่าใช่ไหมรังแกพวกพ้องฉันมาเยอะแล้วตายซะเถอะ งับ แปดพันฝ่าโอเค ชนะได้ซะงั้นนะ <laughs> โอ้ย อ่าผมก็ได้การ์ดแล้วนะครับอาฟาติกอาเวนเนลไลส์นะครับอ่าปัด โอ้ยวิบวับอยู่ไหนอะ <laughs> ทำไมขอบมันเป็นสีนี้ อ้ายบาดเจ็บจัดจัด <laughs> เอ้ยดูปากเลย ฉลามอะเราก็ได้ฉลามเหมือนกันนะ <laughs> เฮ้ยได้อีดีตัสซะดีฝ่ามาโถเอ้ยสามร้อยยี่สิบห้านะครับ เก็บเน้นๆอ่ะ ยังไงก็อย่าลืมเข้าไปตีแพ็คเกลืออย่างที่พี่ตีด้วยนะครับ <laughs> เฮ้ยได้ เจ ดับเบิลยู เยอะไงเออทั้งอาหารทั้ง ดี เอ็น เอ นะครับไม่ธรรมดานะครับถึงจะเกลือไปนิดนึงก็ <laughs> อ่ะต้องถามว่าวันนี้คุณกินเกลือแล้วหรือยังกินแล้วนะครับอร่อยดีเฮ้ยรำคาญจะจัดโอเว่นไปจัดการมันเกเกออะไรตอนนี้อ่ะอ่ะพอดีฝ่านะก็เอาสั้นๆสนุกสนุกแค่นี้แหละไม่ต้องคิดอะไรมากถือว่าผ่อนคลายจากลีกนะเพราะลีกก็ใกล้เต็มทีแล้วเหลือไม่กี่ชั่วโมงแล้วนะครับอ่ะถ้าใครยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ก็ขอให้ต่อสู้เอาให้ได้นะครับอ่าส่วนใครที่ยังไงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับลีกหน้าก็ยังมีอีกอ่ะผมมีข่าวใหม่มาบอกด้วยนะครับลีกหน้าเราจะตีแย่งชิงสัตว์น้ำกันนะครับจะเริ่มวันพฤหัสนะครับ <laughs> เอาอีกแล้วอ่ะ <laughs> เริ่มวันพฤหัสนะครับไปหมดวันจันทร์นะแต่เป็นตัวอะไรผมยังไม่รู้นะครับอ่าเผอิญว่า จี เอ็ม ส่งกระแสจิตมาบอกผมนะครับเออ <laughs> อย่าลืมเข้ามาร่วมมาต่อสู้อีกนะผมอาจจะเป็นตัวใหม่ก็ได้นะไม่แน่นะครับ เดาเอานะ <laughs> อ่ะพอดีฝ่านะถ้าใครมีอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะแล้วอย่าลืมอย่าพลาดเลยนะฝากกดกระดิ่งด้วยนะทุกคนนะอ่ะแล้วอย่าลืมไปติดตามผมที่ Facebook ด้วยนะครับไม่มีอะไรแล้วหมดแล้วอ่ะไปดีฝ่านะครับอ่าผมนาย Pop Xman ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ See you again ทุกคนแฟนดายังเล่นอยู่ <laughs> ไปแล้วเฟ้ย